หนึ่งให้เขาอยู่โดยที่ขาดแบรนด์นี้ไม่ได้ เพราะเราเติมเต็มความสุข และจะทำอย่างไรให้แบรนด์ E&A เนี่ยมันมีชีวิตขึ้นมานะคะไม่ใช่เป็นแค่แบรนด์อยู่บนโปสเตอร์เท่านั้น Bring it alive แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยจะสร้าง exceptional experience คือประสบการณ์กับแบรนด์อย่างสุดยอดอย่างดื่มด่ำอย่างพิเศษสุดที่เขามีความสุข แล้วเขาสามารถที่จะแบ่งปันแล้วก็บอกต่อ แล้วก็เล่าให้ผู้อื่นฟังนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะนั่นก็คือกลยุทธ์ ทำไมถึงประสบความสำเร็จนะคือความเชื่อมั่นแล้วก็ build brand love จากวิธีการคิดของเราอันนี้นะคะ ทีนี้มาดู strategy คือกลยุทธ์ในการปฏิบัติของเราเนี่ยนะคะมี 5 game changer ก็เขียนแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังไม่ได้ปิดเลยนะคะว่าอันนี้คือ the plan นะคะที่เรามั่นใจแล้วก็ทำ 5 อย่างนี้อย่างสุดยอดนะคะสิ่งที่สำคัญคือสินค้าเราเนี่ยอร่อยจริงๆนะคะดีมากๆ เปลี่ยนตั้งแต่นะคะเนื้อไอศกรีมข้างในนะคะช็อกโกแลตที่ เป็นช็อกโกแลตที่ดีที่สุด แล้วก็เรา patent ด้วยว่าการ cracking เนี่ยถ้าช็อกโกแลตระดับดีนะมันถึงจะ crack ได้ แล้วก็จดลิขสิทธิ์นี้เอาไว้นะคะแต่แม้กระทั่งไม้โลโก้บนไม้ packaging design ข้างใน packaging design ลองเปิดดูนะคะทุกรายละเอียดของ product นะคะแล้วที่สำคัญที่สุดกินแล้วต้องอร่อย เพราะว่าให้ marketing ดีขนาดไหนกินแล้วไม่อร่อยเนี่ยให้มันถูกด้วยก็ไม่มีใครซื้อนะคะมันต้อง